On December twenty-fifth that commemorate the birth of Jesus of Nazareth. The date of commemoration is not known to be Jesus' actual birthday and may have initially been chosen to correspond with either a historical Roman festival or the winter solstice. Christmas is central to the Christmas and holiday season and in Christianity marks the beginning of the larger season of Christmas time, which lasts twelve days. วันคริสต์มาสเป็นวันหยุดประจำปีที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม โดยวันดังกล่าวอาจจะไม่ตรงกับวันเกิดจริงๆของพระเยซู แต่อาจจะเป็นวันที่ถูกเลือกเอาไว้ให้สอดคล้องกับเทศกาลโรมัน หรือสอดคล้องกับวันที่มีช่วงเวลากลางวันสั้นที่สุด คริสต์มาสเป็นเทศกาลที่สำคัญและมีการฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในย่านของชาวคริสเตียน นั้นจะมีการจัดเทศกาลนี้ยาวนานถึง สิบสอง วัน Although traditionally a Christian holiday, Christmas is widely celebrated by many non-Christians, and some of its popular celebratory customs have pre-Christian or secular themes and origins. Popular Western customs of the holiday include gift-giving, Christmas carols, and exchange
เด็กๆอย่าคุยเดี๋ยวไม่ได้ของขวัญถ้าใครคุยคุณครูจะไม่ให้ป้าตาให้ของขวัญโอเค
of greeting cards, church celebrations, a special meal, and the display of various decorations, including Christmas tree lights and garlands, mistletoe, nativity scenes, and holly. In addition, Father Christmas, known as Santa Claus in North America and Ireland, is a popular mythological figure in many countries associated with the bringing of gifts for children. แม้ว่าวันคริสต์มาสจะเป็นเทศกาลของชาวคริสต์ แต่ในหมู่คนที่ไม่ใช่ชาวคริสต์ก็มีการเฉลิมฉลองกันอย่างแพร่หลายเช่นกัน ซึ่งการเฉลิมฉลองนั้นมีทั้งแบบสมัยใหม่ที่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเลย กับอีกแบบหนึ่งคือแบบดั้งเดิม โดยประเพณีที่เป็นนิยมในสมัยในในสมัยใหม่นั้น ได้แก่ การมอบของขวัญ การแลกเปลี่ยนการ์ดอวยพร การจัดเลี้ยงฉลองในโบสถ์ การรับประทานอาหารมื้อพิเศษ และการโชว์งานตกแต่งประดับประดาตามสถานที่ต่างๆด้วย ต้นคริสต์มาส ดวงไฟประดับ พวงดอกไม้ ต้นมิสเทิลโท การแสดงเกี่ยวกับวันประสูติของพระเยซู และต้นฮอลลี่ นอกจากนี้บิดาแห่งคริสต์มาส หรือชาวอเมริกาเหนือและไอร์แลนด์เรียกว่าซานตาคลอส ยังเป็นหนึ่งตำนานที่เป็นที่รู้จักกันว่า เป็นผู้นำของขวัญมามอบให้กับเด็กๆ Because gift giving and many other aspects of the Christmas festival involve high economic activity. Among both Christians and non-Christians, the holiday has become a significant event and a key selling retailers and business. The economic impact of Christmas is a factor that has grown steadily over the past few centuries in many regions of the world. เนื่องจากการมอบของขวัญและการฉลองทั้งหลายนี้ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจสูงมาก ทั้งในเมืองของชาวคริสเตียนและที่ไม่ใช่ชาวคริสเตียนเทศกาลคริสต์มาสจึงกลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการขายของสำหรับเหล่าพ่อค้าและนักธุรกิจการที่ระบบเศรษฐกิจได้รับการกระตุ้นจากเทศกาลนี้คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทั่วทุกพื้นที่ในช่วง สองถึงสาม ศตวรรษที่ผ่านมานี้
The word Christmas originates as a compounding Christmas, which is derived from the Middle English Christmas and Old English Christes. Messe, a phrase first recorded in one thousand thirteen eight. Christes is from Greek Christmas and Messe is from Latin Missa. In Greek, the letter is the first letter of Christ, and in all the similar Roman letters, X has been used as an abbreviation For Christ since the mid sixteenth century, when Xmas is often used as an abbreviation for Christmas. คำว่าคริสต์มาสมีที่มาจากคำประสมคำว่าคริสต์มาสซึ่งมีรากมาจากคำว่าคริสเมสซี่ของภาษาอังกฤษในยุคกลาง คำว่าคริสเทสเมสซี่จากภาษาอังกฤษโบราณ ซึ่งมีการบันทึกคำดังกล่าวครั้งแรกไว้ในปี หนึ่งพันสามสิบแปด คำว่าคริสเทสมาจากพระเยซูคริสต์ของกรีก คำว่าเมสซี่มาจากหนังสือสวดมนต์ของชาวละติน ในภาษากรีกตัวอักษร เอ็กซ์ เป็นตัวอักษรแรกของคำว่าคริสต์ ซึ่งคล้ายกับตัว เอ็กซ์ ในภาษาโรมัน จึงมีการใช้ เอ็กซ์ แทนคริสต์ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ สิบหก ดังนั้นจึงนิยมใช้คำว่าเอ็กซ์มาสแทนคริสต์มาส
อ่า